สวัสดีค่ะ กินข้าวคือเก่าพี่น้อง กินข้าวคือเก่าเป็นคลิปแบบคลิปกินข้าวมาเด้อ เลิกงานเลิกงานเขาจะเลิกงาน เลิกงานแล้วก็อาบน้ำอาบท่ากินข้าวคือเก่า กินข้าวเหมือนเดิม ยำแหนม ยำแหนมเขาเอากินเลยมากินกับข้าว รู้
ซื้อมากินเลยไหมล่ะ ได้ซื้อมากินเขาเลย
เดี๋ยวจะบอกว่าเวลาอัดคลิปอะเสียงเจ้าของอะเขาในกล่องเนี่ย <laughs> จะบอกให้ อันนี้เกาเหลาค่ะ เกาเหลา เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องแต่ว่า เวลาอัดคลิปไปแล้วเสียงเพิ่นอยู่ใน YouTube แล้วก็เสียงคือคนเมา <laughs> อีหลีเด้อ เสียงอ้ายออก YouTube คือคนเมาเหล้า
เออ
ไม่เห็น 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 เกาเหลา ลาบหมู ลาบกินเกาเหลา
กิน ลูกโดด
ไม่เห็นมันค่อยแซ่บเลยลาบหมู ฮะ ไม่ค่อยจะแซ่บเลย
นี่อย่างชื่อ
มันพริกเนี่ย
พริกเผา
แตง มันพริกบ่ขายหรอ
บ่
อ๋อมันจะติดมือ ห่อกับหยัง
อืม
มามากินข้าวแลงนำกัน ข้าวแลงข้าวแลง มีแต่กระดูกเว้ย
ที่ห้องน้ำ
เอา เกาเหลาเกาเหลากระดูก เจ้าของเป็นคนสั่ง ของเป็นคนสั่งมาให้ซื้อของเราเด้อ
ทำอะไรกิน เอาจานอะไรมา
ฝนตก
หนังมันเนี่ย
ฝนตกเอียนแล้ว
โอ้กินแล้วเดี๋ยวต้องเผ็ด
หายตกเมื่อคืน
เป็นเหมือนซ้ำแบบ
เผ็ดคน
งอผัก กินกับผัก กระดูก มีแต่กระดูก เล่นกระดูกก่อน มีแต่กระดูก
หนัง
เกาเหลากระดูก เกาเหลากระดูกใส่ถั่วงอก เคยกินบ่ นี่ ผักมันไม่คนกินแล้วบ่เนี่ย
แล้ว
อ๋อฮะ อ๋อฮะอันเนี้ย ห่อแหนม เป็นจั่งใด
ดิ้นเด่นเนาะ
ฮะ ห่อแหนม อืม แซ่บ แซ่บแซ่บ ผักหอมแดง แซ่บ พอกัน แต่เผ็ดเนี่ย
แล้วบอกแม่ว่าเผ็ดเลย
ตำหมดเผ็ดเผ็ดนะ
แต่กินกับผักได้หนิ
อืมบุกเลย
เผ็ดอีหลี
เผ็ด
พริกน้อยเดียว
อืม
เข้า บอกว่าเขา